ก็ดีบ้า
พร้อม go
Ready
go
โอเคซุ่มโซล่าเออ
จัดอันดับกันนะคะ
เย้
อุ้ย
ได้ธนูเหมือนเดิม
เอ้ยดีสีอีกแล้วอ่ะ
คุณลำดับสุดท้ายค่ะ
ทำไมหนูต้องจีสีเยอะ
ตอนนี้ใครอยู่จุดไหนเนี่ย
เอาละนะเอาละนะ
ตอนนี้คุณกิฟต์อยู่ไอ้รถถัง โซล่าก็เป็นเครื่องบินเหมือนเดิม ส่วนกรก็กลับมายานใช่ไหมหรือเปล่า
ใช่กับมายาน
อืมผมก็ธนู
ม่านพลังป้องกันทำงาน
เดี๋ยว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 พี่กิฟรถถังรถถัง
เอ้ยไม่ใช่อ่าไม่ใช่รถถังอ่าอะไรนะ
ปืนใหญ่
เออปืนใหญ่
ๆมันมีรถถังด้วยเหรอ
ไม่มีไม่มี อันนี้ปืนใหญ่ผมพูดผิดรถถัง
ฮะเขตนี้มันฝนตกไม่ด้วยเหรอ
ได้ไปก็มันไม่มีที่อื่นให้วางแล้วนายบังเอิญเพอสร้างมาเนี่ยไม่ใช่เหรอ
อืม อื
Rocket Launcher
ม
ตาฉันล่ะ
ชึบ
ห้าเจ็ด
ถ้าเจ็ดเออ
เอาคุณกิฟไปเหยียบ
อ้าว
รอดรอดน้อยฝนเพิ่งตกพอดีเลย
พื้นที่ อ๋อเออ
ฝนที่ตก
คิดว่าผมช่วยแล้วกัน
ทางโน้น
โอ้โหดักแก่
โยนระเบิด
คนทานนี้
เอาแล้วจะมาแคสกูทำไม
<laughs>
กูไม่ได้ทำอะไรให้มึง มึง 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 โยนไป
ตูม
ว่าว่าหาแค้น
มิชชั่นมาแล้ว
เอามาอีกแล้ว
สั้นโผเลย
เครื่องยิงธนูไฟ แล้วก็ stone golem
โอ้ยก่อนเอาว่ะใจมาว่ะ
รอบนี้คุณกิ๊ฟอาจชนะก็ได้เนี่ย
จะบ้าเพิ่งเดินมาก้าว
ตอน
เอา
เดียว
เนี่ยแหละ
ก้อน stone golem เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เครื่องยิงธนูไฟแล้วก็บิโช
ฮึบ
อ้าว
อ้าว
ซื้อซื้อเลยพี่ซื้อผมแนะนำซื้อ
ตอนเนี่ยแหละมีแวว
ซื้อ
ฐานทัพกำลังถูกซื้อ
เออ ขอบคุณครับ
มา
เออรอบนี้ก่อนอาจจะรวย
เฮ้ยรวยแต่เขือ
เหลือแต่ตึ๊ด
เหลือแต่ เฮ้ย อ้าวโซล่า
เฮ้ย
mission complete เฉย โอเคเครื่องยิงธนูไฟ
แนปเปิล
อ้าว มองคุณครู
แต่โทษทีนะเราไม่มีความแค้นกันแต่ว่ามันก็ต้องยิงอ่ะมันบังคับ ปกติเราก็ไม่เคยโยนระเบิดใส่กรยกเว้นโซล่า
นาทีนาทีฉันโดนมันนาทีฉันโดนมันคับนี่มัน
อ้าว
แค่แค่เอาคืออะไร
ซื้อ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 เลยซื้อเลยแลนด์มาร์กแล้วเว้ยแลนด์มาร์กอะซื้อดิ
อะไรโซล่าว่าอะไร
พูดพูดเหมือน
สร้างขีปนาวุธ
ก่อนเราไม่มีความแค้นกันและฉัน
พูดพูดเหมือน
เผลอไปตก
พูดเหมือนจิตเลย
ตกเพราะความบังเอิญ
พูดแบบแบบสะกดจิตว่าซื้อเลยซื้อสิ
แค้นไป
เออตกไปเพราะความบังเอิญนายนายตกไปเพราะความบังเอิญแล้วนายโยนระเบิดมาใส่ฉันเนี่ย
ซื้อ ซื้อสินาย
ถามว่ามันเองไง
ใจเย็นๆใจเย็น
ซื้อ อ่าซื้อ
ม่านพลังป้องกันทำงาน
ซื้ออะไรวะโอ้โหมันพลังว่าการทำงาน
ๆย่า
โซล่าโจมตีเรานี่ได้ได้ระเบิดด้วยนี่โอ้โหดูนั่นนะโซล่า
อ้าวซื้อสิซื้อเลยซื้อถ้า
ไม่มันขยันให้ซื้อเหรอ
ซื้อดีมากโดนไซโคเข้าไป
อะไรของมันวะ
ไม่รู้
ปึ้งโห
นี่นายบังคับให้มันมีแลนด์มาร์กเลยนะไอ้ก่อน
กูจะได้มีตังค์ไง
ตัวเราจะได้รวยเอ้ยกรจะได้รวย
เอาเฮ้ย
มันซื้อที่
กำลังไซ เนี่ยกำลังไซโคอยู่เนี่ย
อืม เราก็จะล้มละลายแทนโอ้โหเน็กซัส
แปด จุ๊บ
คือที่ที่ถูกๆผมยินดีให้ซื้ออะแต่ที่แพงๆผมไม่ไม่ไม่ยินดีอะ แต่มันก็ทำงานได้ปะวะพี่กีจะพูดประมาณนี้
โอ้
เออ
โอ้โหโยนระเบิด
ในฐานะที่นายโยนให้ฉันฉันก็โยนให้นายคืนจนกว่าเราจะหมดหนี้หมดสินกันเพื่อน
เอ๊ะ
ก็จะหมดนี่หมดสินแล้วนี่พี่กิฟต์จ่ายหมดยังไงอ้าวชิบหาย
เฮ้ย
ยังไม่เกี่ยวกัน
ใจมาใจมา
น้อง
มาแปด
โอ้โหอัปเกรดบ้านตัวเองอ่ะ
โอ้ไม่
อ๋ออัปเกรดบ้านโซล่า
ไม่บ้านสุด
บ้านโซล่าบ้านโซล่า
อ๋อเอาโซล่ามาลงอีก
อ้าว
อ้าว
ไปอะ
โซล่าแม่งกาก
มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
อยู่นี้แม่งอย่าเตะไข่มากเลย
อ่ะ
ผมว่าอัปเกรดบ้านของกิฟให้แล้วกัน
อืม
มา
เย้
ไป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 ช้างแมมมอส
เดี๋ยวมันจะใส่โค้ให้ตูซื้อแน่นอนเลยกูว่า
แน่นอน
นั่นไงกูว่าแล้วมันตั้งล่อช้างไว้
ในใน ในเมื่อเราเล่นจริง้จังแล้วไม่ชนะเราจะเป็นสายโทรเกมแล้วกันอายุได้ฝุ่นปะ
โอ ใช้ใช้เอ่อ
นั่นไงนั่นไงแซกแซกอะไรน่ะอยู่ข้างๆบ้านไอ้กอนเนี่ย
มอง
อะไรวะ
มองที่ที่ผมเดี๋ยวที่ผม
อะไรวะ งง
ที่กอนเนี่ยที่กอนอ่ะแบไอ้แซก
ไอ้เอาสีฟ้าดิหนึ่งเอ็ม
อะไรอ่ะแซกไลอ่ะแซกไล
หนึ่ง เอ็มข้างหน้าหนึ่งเอ็ม หนึ่ง เอ็ม
นี่เหรอ
มันไม่ใช่
เอาเอาเอาข้างหน้าพี่กิฟต์สิเนี่ย
มันบ้านโซล่าคุณกิฟต์ อยู่ข้างๆบ้านไอ้กอน
ไม่รู้เรื่องเลย ดูไม่ค่อยออกเลยเนี่ย เราเล่นจอเล็กกันแล้วมันเล็กมากเลยเนี่ย
นี่ไงบ้านไอ้กอนที่เราเหยียบอยู่เนี่ย ตรงนี้เลยอ่ะ
อ๋อ
เออ
กำกำโทษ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 
งานนี้กรชนะ
เอ้ยก็ไม่แน่อ้าว
วันไหนชนะก็ได้
ก็ไม่แน่
อืม
ขนาดรอบที่แล้วผมยังมีห้าห้าล้านอยู่ตังก็หายไปในพริบตาโดยการยิงโดนคุณครูยิงตาย
อึ๊บ
แต่ที่แน่ๆฉันไม่ชนะแน่ป้อมไม่มีเลย
นี่แน่
ฮ่า
โอ
หายหมดแล้วเนี่ยไม่เหลือป้อมไม่เก็บแล้ว
้
กิฟจะไปแล้วบ้านไอ้กอนเนี่ย
เนี่ย
โอ
สำคัญ้ คุณกิฟวางน่ารักมากโซล่าก็บอกวางบ้างเออ
น่าเจอแล้ว
พอมีพอกิน พอมีพอกิน ห้าสิบ
โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ย
ฐานทัพเลยอะโอ้
โอ้โซล่าขอบคุณมาก กู้ยืมเงินห้าแสน
คุ้มไหมเนี่ย
เฮ้ย ความคิดเรา
ดูระเบิด defuse defuse ได้
โอ้ อัปเกรดเหรอ
อืม
คุณครูพยายามจะสะสม damage ใช่ไหมอุ้ยเฮียหนึ่งล้านอ้อ
โอ้ ไม่
มีตั้งล้านหนึ่งห่วงอะไร
เอ้ย
เฮ้ยได้ละ
มามาเด่นมาไปได้ อุ้ยสอง M
โอ้
เฮียมาสี่สอง M เลยนะตัวละ
ฮึบ
มาทำลายล้าง รู้สึกจะมีเครื่องยิงธนูไฟ
ปึ้งปึ้งปึ้ง
รู้สึกว่าเสียงหัวเราะตัวเองน่าเกลียดมากเลยแบบโซล่า
อะ
ทำไมชอบตกแต่ ทำไมเราชอบตกตรงที่ที่ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
คือมันไม่ คือ มันหัวเราะมีเสียงไม่ได้บ้านผมเสียงดังไม่ได้
เนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ตึงตึงตึง
สร้างไว้พอพออยู่ได้เอาก่อนไปสถานีอวกาศ
ตาฉันล่ะ อุ้ย
กิฟมาลงบ้านผมบ้าง
เป่าฉีก
เย่
ฐานทัพถูกซื้อแล้ว
ซื้อเลยล่ะ โอ้โหดเลย
อ้าว
แล้วทางเดินมาเลยปะ
ไม่ได้เศร้าแป๊บ
เอา
เอาที่บ้านใคร
เอาโซล่า บ้านกิฟ
เอาพี่กิฟ
โซล่าเอาจรวดมายิง
ไป
อ้าวโซละ
บ้านกิฟ
ไกลๆกว่านี้ไม่ได้เหรอฉันอยากซื้อบ้าน
อุ้ย
เราบอกมีเงินแล้วไม่ได้ใช้
คงเก็บไว้แล้วก็ขอ
เย่
อ้าวชิบหายช้างศึก
เฮ้ยกูซื้อเปล่า
ซื้อหน่อยก็ได้
แลนด์มาร์กเลยเปล่า
แต่มาดิ
ขีปนาวุธ
เอาแลนด์มาร์คไปเลยไม่เป็นไรหรอก
ปึ้ง เฮ้ยก่อนมันจะแลนด์มาร์กแล้ว
ก่อน
สร้างขีปนาวุธ
ก่อนมันโอ้โหมาเป็นโอ้โห
กี่เอ็มวะ
ห้า M
ขีปนาวุธจริงๆ ห้า เอ็ม ด้วย
โอ้บ้าไปแล้ว เออ เออ โอ้ยอย่านะ
โอ้โหเก้า
โอ้ยรอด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 
ซื้อที่มันเก็บเยี่ยมยอด
ขีปนาวุธ
อันตรายทั้งนั้นเลยข้างหน้าเนี่ย
ปึ้ง
อือ
ตาย
อ่ะ
หือมา
อุ้ย
อ่ะอ่ะ
เป็นบ้อง
อุ้ย
มาเป็นบ้องเลย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยโดนโกงแล้วค่ะโดนโกง
ตกใจ อุ้ยโซล่า
ค่ะ
แล้วโอ้โหหัวหัวโนหัวโน
รู้สึกรู้สึกแบบเนี้ยน่ากลัว มากๆเลยนะคราวเนี้ย
อืม
ไปป้อมของฉัน
รู้เลยมันยิงใคร
เลขเป้าหมายหก
สิบเอ็ดโอ้โห
เฮ้ยโซละแต่ไม่มา กูโซละ
มีความแค้นอะไรในทัศนาเนี่ย ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
อะ
แค่กดและโยนกดและโยนแล้วจะแค้นอะไรกันนะกันหนากูปวดตัวครับ
อ่า
โซละ เพื่อน ได้เหลือแค่นี้
อะไรดีวะ
คุณกิฟอะไรกำลังขายฐานทัพ
เอ่อ
บ้านตัวก็ไม่มี
อันนี้ก็ได้
อยู่ต่อ
ไม่มัน
ได้ป่าวะ
เลย
ก็พังฐานตัวอยู่เดียว
อู้กูแม่งเลยคิดไม่ออก
อืม กู้เลยอ่ะอ๋อดีดีดี
เราดูไม่ค่อยออกเลยอะลายมันแปลกๆไงไม่รู้หรือมันจอเล็กก็ไม่รู้นะ ดูไม่ออกว่าไหนของเราไหนของใคร
อืม อ๋อ
มึนไปหมดเลย
น่าจะเป็นเพราะจอพี่กิฟใหญ่แล้วก็เกมมันมันมัน
ใช่กว้าง
อืม
อืมเออจอพี่มันใหญ่แล้วเกมมันติดเดียวอะ
มึงเอาอีกแล้วเหรอ
มึงทำกับกูไว้สองรอบกูทำกับกูมึงคืนไว้สามรอบไหม
อุ้ย
แอปเปิล
ใช่แหละเพราะว่าเกมมันมันเกมมันเหมือนจอเล็กอะแล้วคุณกิฟแบบจอกว้างอะถ้าคุณกิฟเล่น
อุ้ย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เต็มจอน่าจะเห็นชัดกว่ากว่าปะถูกปะ
ตาฉันละ
เออ ถ้าคุณกิฟเล่นเต็มจอมันอาจจะแบบจอใหญ่เลย
อุ้ย
จอใหญ่ภาพอาจจะแตกก็ได้นะรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อย support เท่าไหร่เรื่องเอ้ยหมายถึงเกมนี้นะ
อุ้ยอายะ
อ๋อ โอ้โหคุณกิฟเข้า เข้าค่ายกับกัน
ไม่นะหนูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
โซล่ามามามาเดี๋ยวตั้งให้เราเดี๋ยวน้อยๆนิด
คุณครูห้าล้านอะห้าล้านอะข้างหน้าข้างหน้าห้าล้านอะ
ลงนู้นดีกว่า
ลงรู้ดีกว่า
เฮ้ยใจมาใจมาขอบคุณค่ะ
อุ้ยโอ้ตกใจ
เอาแล้วเอาแล้วโซล่า
อู้
ตัวตาย
เออ
เฮ้ยโซล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยโซล่าอุ้ย
แค้นอะไรกันนะกันเหรอ
โอ้ยโซล่าเหลือสามโอ้ยโซล่า
อย่ารอดได้ไงเนี่ย
โชคดี
ดีอะไรเนี่ย ดีกับผีเนี่ย
กิฟได้อะไรอ่ะโอ้ไต้ฝุ่น
ไต้ฝุ่น
ใช่ใช่
นู่นเลยคุณกิฟบ้านในกรเลยเนี่ย
ใช้ไหนดีวะ
ข้างหน้าอันตรายนะข้างหน้าอันตรายนะ
คอย เออคอยเลเซอร์เออ
มอง
อ้าว
ความแค้นอะไรกันนะกันนะ
อ้าวลืมไปว่าของกรมันสีเขียว
อืม
ขอโทษโทษโซล่าเราไม่ได้ตั้งใจ
ความจริงถ้าสร้างแลนด์มาร์คไปแล้วมันใส่พายุไต้ฝุ่นไม่ได้อะ
ไม่ได้ใช่
ใช้ได้แต่บ้านอย่างเดียวบ้านหลังเล็กที่ยังไม่ได้สร้างแลนด์มาร์คอ่ะเออคุณกิ๊ฟก็ต้องเลือกแหละว่าต้องต้องเลือกบ้านโซล่าอยู่แล้ว
ตึง
ใครก็ได้ไปยิงโซล่าที่สักทีหนึ่งสักทีหนึ่งอะ
เลือดแม่งน่าตะกิดมากเลย
แบบอารมณ์อารมณ์แบบ
มองโคตรเลว
อารมณ์แบบประ
เอาโซล่าได้เวลาของนายแล้วเนี่ยโอเค
คืออารมณ์อารมณ์แบบประมาณว่า
เอาคุณกิ๊ฟเอาไป
เปิดเปิดประตูเข้าฐานบ้านโซล่าปุ๊บพัง
ชิงกระชิง
จ่ายเท่าไหร่คะ
อู้
เอาชิบหายแล้วก่อน
อู้อู้ อู้อู้
ก่อนเลือกได้
อู้อู้อู้
เอ้ยโซล่า ลาก่อย
สามป่ะ
โซล่าลาก่อย
เฮ้ย ดีก่อน
โซล่าน่าสงสาร
นี่ก็เลือกชะตากรรมได้แล้วนะว่าจะเลือกใคร
ไปเรียก
ตูมเลย
ไปเล่นฮิตแมนละ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โอ้โอ้
เป็น
โซล่าบอกรอบหน้าจะเอาจริงแล้วเชอะ
แค้นอะไร
เออโซล่าดูดันเอาคุณกิฟ
อุ้ย
อุ้ย
ยิงยิงยิงกิฟยิงไป
เปียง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 
แค้นก็อย่างนี้ฟังเพลงวันพันแมนเลย
ต้น
ห้าสาม เฮ้ยเป็นไงไหม
บึ้ม
ระเบิด
ตูม เอาต่อไหมต่อไหม
ต่อไปด้วย
ดูดู
อุ้ยกูข้ามไปแล้วนะ
เออไปเลยโจร
ต่อรอบนี้ก่อนใจมาสุดแล้วเนี่ย
ห้าสิบ
อ้าวที่ผม
อ่า
ม
คุณกิ๊บ
ซื้อ
า
ซื้อซื้อ
ฐานทัพ
ซื้อดิ
เงียบ
กำลังถูกซื้อ
โอ้ซื้อเลยคูณสองด้วย
ตังค์เยอะ
สร้างขีปนาวุธ
ตังค์เยอะเลยนะ
ปึ้งมังกรน้อยต้องออกจากฝัก
เย่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกจากออกออกจากไข่ออกจากไข่
อ๋อ มังกรน้อยคอยใจ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
ขายละ โอ้โหกรบอกดียิง
เฮ้ยใจไม่มา เอาก่อนหาเรื่องเหรอ
ทำไมไปเอ้าทำไม damage มันน้อยจังวะ
ก็ไม่ได้โยนลูกเต๋าอะโยนลูกเต๋ามันดีกว่า
ปังเป็นจุดเริ่มต้นอ๋อ่
โอ้ไม
สร้างขีปนาวุธ
ชิบหาย
อือหือขีปนาวุธมาเป็นบ้องเลย
เฮ้ยได้อยู่ใจมา
สร้างขีปนาวุธ
ปึ้ง
ไปปั๊มของฉัน
ไปยังป้อมของฉัน โอ้
โจมตี
อ้าวโอ้โห
เอ้ย
เฮ้ยถ้าเกิดทอยขึ้นแปดขึ้นไปโอเคโอ้ยรอดรอดรอดโอ้ย เอ้ยโอ้โหเจ็บ โอ้โอเคโอเคถือว่าดีอยู่
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
เออ
ดีก็เหี้ยแล้วค่ะ
ไหนว่าดวงดี
ม่านพลังป้องกันทำงาน
น่าสะกิดมากเลยน่าสะกิดสุดๆ
น่าถ้ากิจแต่ก่อน เดียว เดียวกัน
เฮ้ยคือคือผมอยากบอกว่าถ้าเกิดคุณครูได้เกินแปดอ่ะผมตายบอกแค่เนี้ย
อ๋อ
อืม
อ้าวเฮ้ย
ดีๆบริจาคเงินให้เราเราจนๆเราจะได้ไปต่อ
คือถ้าได้แปดนี่คือกรตายแต่ได้เจ็ดกรก็เลยเลือดเหลือปิ๋วหนึ่งไง
ใช่ ใช่ต้องได้เกินแปดแหละถึงจะแบบ นั่นแหละ
เอ้ย
เฮ้ยซื้อได้
ถึงแล้วก็มา
ย่า
ขีปนาวุธ
ปัง
ทำไมโอ้โห
อุ้ยอุ้ยโอ้
เรียบร้อยแล้วไปแล้ว
ยไม่รอด ก่อนเอ้ยก่อน
เหยียดเช่
ที่น่ากลัวหายไปแล้วอุ้ย หายไปแล้วหายไปแล้ว
เหลือเพียงเราสอง
นี่ เหลือเพียงเราสองครูมามามา
ขีปนาวุธคุณกิฟนี่น่ากลัวมากนะจริงๆ
ตึ๊ดดึงอุ้ย
คิตันพิพากษา
ม่านพลังป้องกันทำงาน
โอเค เย้เราเข้าค่ายกับกันกันนะกิฟ
ดีดีดีอยู่ในนั้นนะนะมันออกมา
เย้ธนูไฟอ้าวคุณกิฟน่าจะผ่านแล้วมั้งเนี่ยใช่ป่ะ
ยัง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 
อ๋อ
ยังคุณคุณพี่กิฟต้องไปซื้อไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงที่มันราคาห้าล้านที่ผมเคยเอามาล่อพวกคุณอ่ะนั่นแหละพี่กิฟชนะเลยถ้าเกิดพี่กิฟซื้อตรงนั้นอ่ะ
โอ
อืม้
เลยว่ะ
โหหอคอย หอคอยเนี่ยเหรอมั้ง
เฮ้ย
อุ้ย ดู
สองเท่า
ค่าผ่าน
ดันมาก
เท่าไหร่วะ
ทางสองเท่า
สามล้าน
คุณมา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 
ไม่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 ไปไม่ไป
อุ้ยทำไมข้ามไปไหมอะ
จะอยู่เนี่ยเขาจะอยู่เนี่ย
อัปเกรดม่านพลังป้องกัน
ตั้งพิพากษาโอเค
ฮึบ
ทำไมไม่ไม่เพิ่มอีกหนึ่งอ่ะไม่เพิ่มอีกหนึ่งอ่ะ
ห้าเก้า
โอ้โห เนี่ยกิฟได้แล้วเนี่ยสร้างได้ตรงนั้นอะ
เลือกฐานทัพ
แลนด์มาร์คโอ้โหพี่กิฟสร้างได้ทุกจุดอะแลนด์มาร์ค
ตรงไหนดีวะ
ขีปนาวุธ
ขีปนาวุธ
นี่ละกัน
ขีปนาวุธ
ปึ้ง
โอ้โหมันเป็นรุ่น
โอ้มามาคุณครูมามา
ตาฉันล่ะ
ฮึบ
จะแพ้แล้วเหรอเนี่ยเออ จะร้องไห้
ม่านพลังป้องกัน
ยัง
ป้องกัน
ทำงาน
เข้าค่ายแข่งกัน
ครูเราบอกแล้วอย่าดูหนังโป๊ในที่สาธารณะ
เอ๊ะ
อ้าว
คุณกิฟ
อ่า
เออ
พี่กิฟ damage เท่าไหร่วะสามพันแปดแล้วก็
โจมตีดิโจมตีไงอ่ะ
ลบ
กดเลือกอันแรกแล้วก็เลือกป้อมที่ผมอยู่เห็นไหม
อ๋อต้องเลือกอันแรกก่อนเหรอ
ใช่อันแรกก่อน
อืม
อื
แล้วก็เลือกป้อม
ม
ตาฉันล่ะ
ได้ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเลือกช้ามันก็จะแบบ
อุ้ยเกินโอ้โห
โอ้ my god
สร้างขีปนาวุธ
มึงกูทางหน้าน่ากลัวมาก
น่ากลัวทั้งนั้นเลย
พูด
อ้าว ข้ามไปได้ไงวะ
เออ ขายอะไรก็ได้ขายไว้
ขายอะไรก็ได้ขายไปเลย
โอเย
โคตรหมดมันหมดปัญญาบอกเลย
โอ้มามามา
ตาฉันล่ะ
จึ๊บ
เจ็ดอู
ห้าเจ็ดเอ้ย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 
้
เล็งไปที่ป้อมผมเห็นไหมลูกธนูอ่ะ
อ๋อ
เออแหละมันก็จะช่วยยิง
อ้าวมันเลยไม่ได้เลงเลยนะมันยิงเอง
อ๋อเหรอกำ
เออ
แค่คิดก็ไปมั้งผมก็จบแล้วมั้งเนี่ย
ก็ยาน
อุ้ย
ล้มละลาย
ก็บอกแล้วไงว่าฉันต้องชนะ
เออ
โอ้
พี่กิฟชนะบ้างแล้วว่ะ
เอเป็นไงคุณกิฟผัดกันดวงขึ้นดวงลง
ผัดกันลุกผัดกันรับ
เย่
เดี๋ยว หกเก้ากันเลยมันหมีมันจะกินเด็ก
เยอะโห มา
มามา
ยาโฮ
มามามา
มาเล่นกันเถอะ
เอ๊
อ๋อคุณครูลองหมีลองหมีไว้เพราะหมีจะกินเด็ก
เย่ เย่ดีดีดี
ไปดูแบร์
เย่
โซนเด็กอ๋อคุณกิฟชอบกินเด็กคุณกิฟเลยโซนเด็ก
ยอ ยอนอนอ
ยอน แน่เน็ต
ตืดแน่นอน
เจ็ดแน่นอน
จึ๊บ
เย้
เจ็ดเจ็ดเจ็ดติดเจ็ดติดเจ็ด
อ๋อเจ็ดเลยยอด
จอดเรือ
จากเรือเจ็ต
จอดเรือรับ
อะไร
อืม
เย้ด้วยการ์ด
เป็นเรือไม่พอยังจะเป็นเจ็ตอีกเหรอ
โซล่าไปโซล่าพุ่งไป
อืม
ฮะ
จากพื้นที่โซล่าไอ้บัฟในตำนาน
อืม
ชอบอันนี้มากเลยบัฟในตำนาน
ทางที่ดี ทางที่ดีที่สุดทางตรงใช่ไหม
แล้วก็มาแล้วเนี่ยโซน extreme
เมื่อไหร่กูจะเริ่มกับเขา
เอ็กดรีม
ฮะ
โซล่าไหนอะโซล่าไปทางตรงเออ คนจริงต้องกลับไปที่เดิม
แอปเปิ
ไม่ต้อง
ล
ไม่ซื้อยิง
ยิงด้วย
คนดังยิง
เออโอเคโอเค แน่กลับไปเริ่มต้นเฉย
อ้าว
เฮ้ย
กูน่าจะซื้อกูน่าจะซื้อ
พลาดแล้วพ่อหนุ่ม อะไรเกิดขึ้นได้ถ้ามีบาร์บีบ้า
มา
บอบบี้บ้า
อามีบ้า
อ๋ออามีบ้าตัวอะไรวะอามีบ้า <laughs> โอเคซื้อ
แต่เราเป็นอีโบลา
เย้ย ยาลาเนก้าไหมตัวละ
แต่เราชอบเจสสิก้า
ตรงนี้ดีค่ะ
เยอะเยอะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เจอทหารมายาโกฮาม่า
เยอะโซนเด็ก
เลือกเครื่องเกมที่ต้องการเลย
นี่ละกัน
นี่กูปวดหัวท่าจะบ้า
ซูเปอร์สเปรดอ่ะเมื่อกี้
ซูเปอร์สเปซมีแสงออโรรา
อุ้ย
อืม
เดี๋ยวผมก็ขับรถฟ้ายามาฮ่าพอละ
เย้ยพอแล้วเยอะเกินบางที
วู้เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
เก็บไว้เก็บค่าผ่านทาง
แปด
ผ่านมาต้อง
โซนแอด
ตัวแอดเวนเจอร์
ปล่อย
ตาฉันล่ะ
ชึบ
เฮ้ย
โอ้ย
มีอีก
เฮ้ยคุณกิฟจะไปไหน
ticket ticket อีกสองใบผมก็ไอ้นี่ได้แล้วอุ้ยก็ไปอัพแลกของได้แล้ว
รถบัม
อืม อย่าเดี๋ยวแดดิ
เก้า
เฮ้ย
เฮ้ยเก้าสิบเอ็ด
เอาเก้าสิบเอ็ดอีกแล้วสาม
แต่งานปาร์ตี้
จัดการปาขี้
เลือกเครื่องเกมได้เลย จัดงานปาร์ตี้
โอ้โห
จัดงานปาขี้
คูณสี่
ชิบหายแล้ว
เนี่ย ดี เอ็ม นะดูทันมาก
แต่เราก็ไม่
มีอยู่
ตาฉันล่ะ
ตกหรอก
มีอยู่แค่ที่เดียวยังจะคิดว่าอืมมันจะมีคนดวงดีขนาด
อ้าว
โอ้โห
เอ้ยดวงซวยกัน
อยู่ที่เดียวกันเนี่ย
แฮ่แฮ่สวัสดีโซละ เอ๊ะ
ผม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 
อืม
จัดงานปาขี้
เฮ้ย
Very nice
จ่ายไปจ่ายไปจ่ายไป
คือถูกยึดเครื่องเกมซะแล้ว
เออเออ
โอ้โอ้โอ้ลูกหัวลูกหัวไม่เป็นไรนะเกมพวกนี้
ทำไมต้องร้องไห้ดูที่ดูที่ผมก่อนก็ได้นะ
เลือกเครื่องเกมได้เลย
เออเหี้ย
ทำอะไรหัดเกรงใจ
จัดงานปาร์ตี้
จัดเพิ่มได้เหรอ
รอยสักผมบ้าง
ทำอะไร ทำอะไรหัดเกรงใจร่องนมผมบ้าง
เฮ้ย
เย้ยมีที่ไหน
นี่ไงรูปรูปรูปเลย
อ๋อ อ๋อกระดิ่งนี่ว่ะ
เห็นอยู่ครึ่งเดียว
เลือกเครื่องเกมที่ต้องการเลย
ก็ดีกว่าโซล่าไม่เห็นเลยอะ
เย้ยโอ้โหกิฟวิ่งเพลิดเพลิน
ตอนที่กดเองก็ไม่ได้เห็นร่องนี่ซ้ำเห็นแต่
สร้างเครื่องเล่น
ยะ
เนิน
ห้าเจ็ด
เห็นนะเห็นร่องนะ
อืม
มอง
อ้าวโดนหนึ่งเอ็ม
อ่ะเฮ้ย โดนซื้อป่ะน่ะ
จำนวนเงินไม่เพียงพอเลย
หนึ่งเอ็มจะซื้อพอเหรอพี่อุ้ยชิบหาย
ไปนู่นเลยโอ้
เออจ่ายมา
โห
เงินทองไหลมาเทมา
เสียค่าผ่านทางแบบมหาโหด
ยัดเข้เขาจ่ายให้ผมหนึ่งเอ็มเขาได้ไปสองเอ็ม
อืม
แม่งไม่คุ้มเลยก่อน
กระเป๋าฉีก
ความเสี่ยง
ความสิทุกการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดคิดให้ดี
เดี๋ยวคุณครู
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรในโซละ
ไอ้คุณครู
เรา
เอากูเหรอโอ
เออ้ เราถือดิวโดเนี่ยเราทั้งนั้นน่ะ
ชอบ ชอบนั่นรถปั๊มเหรอ
ใช่ชอบนั่งรถบัมป์อยากไปบัมป์กบไง
เราดูสีอะเราจำสีไม่ได้อะ
เราสีฟ้าจบ
เราจำคุณครูต้องสีเหลืองเท่านั้นน่ะ
มีคนหวยแล้วนั่น
การสายเหลือง
ครูสีฟ้าเนี่ยเราจำไม่ได้อะคุณเป็น
สายเหลืองก็มา
ตาฉัน
ใครอะตัวปลอมเปล่า
มอง มองจิ้มตูด
ห้าเก้าอ้าว
อ้าวผมน่าจะซื้อไว้นะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมเองไม่ซื้อ
โง่ไง
เฮ้ย
ห้าสิบเอ็ด
เฮ้ย
ชิงช้าเสวย
ไอ้
อ
อุ้ยเก้าสิบเอ็ดอ่าคราวนี้เก้าสิบเอ็ด
ืม
สี่ สี่ในซีน่าป่ะจอห์นซีน่า
ไม่ใช่ละ
ตื้อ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 
เอ้ย
เย้
ตั้งสวนสนุก
เหมือนฉัน ยัง ทำไมฉันมาใช้ชีวิตอยู่อะไรแถวนี้
สร้างเครื่องบิน
ห้าสิบ ticket พอดีโอเค
อู้กระเป๋าฉีก
ชิ ชิ
มาชี้มาชงมาชี้อะไร
โมชิโมชิ
มาชี้มาจับ
มา
จับใครนะ
โอเย
ไอ
แถมซื้อที่กากๆและเงินไม่พอ
เอาเงินไม่บอก
ดีแล้วไม่ได้ซื้อ ใช้ไปก่อนโชคดีไม่ต้องเสียเงินเยอะ
เดี๋ยวนะ อื
อืม
ใจหมาเลยทีเดียวเก้าเฮ้ย
เก้าโอ้โห
เฮ้ยชนะ
เอ้ย
เฮ้ยเอาชิบหายชนะเฮียอะไร
เอา
ใช่ไหม
ชนะอะไรของแก
เออเออ
ชนะ
เอ้ยหรือชนะ
เออชนะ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 เชื่อผมว่าชนะเพราะผมไปสิบเอ็ดเมื่อกี้ผมได้เก้าผมขายที่ให้หมดเลย
ชนะแล้วเหรอ
เอาครับ ชนะเลยแม่
ไม่
โอ้
เลย
อยากจะเชื่อเลยว่าแพ้
โอ้ยมี mission อย่างนี้นี่แบบ
mission แม่งอะไรเนี่ย เอาออกไป
เออเออถ้าเกิดมีถ้าเกิดเอา
เย้
mission ซื้อที่เข้าไปอย่างนะแต่ mission ทอยนี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ป่ะ
นั่นเดแม่งมันมันมันไงไม่รู้อะ
ลองลองดู